เอาละสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาต่อกันกับบทที่3นะครับ คือเรื่อง สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับนะก็จะมีรูปทั่วไปเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c นะมีรูปแบบนี้นะครับถ้าเราเห็น เจอสมการที่มีรูปทั่วไปแบบนี้ปุ๊บ เราก็บอกได้เลยนะครับว่ามันคือกำลังสองสมการกำลังสองตัวแปรเดียวอ่ะ วันนี้เราก็จะมาเขียนสมการเนี่ยให้มันอยู่ในรูปทั่วไปนะคือแปลงจากสมการที่โจทย์เอามาให้กลายมันอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นั่นเอง นะครับเน้นย้ำเลยตัวนี้ <coughs> โอเคนะครับ มาเริ่มเลยครับตัวอย่างที่1นะศึกษาจากตัวอย่างที่1ก่อนเลย โจทย์ให้มาครับ x กำลังสองบวก5เท่ากับ 2x นะครับ ทีนี้วิธีทำนะครับวิธีทำเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือเราก็ย้ายข้างให้อีกฝั่งหนึ่งเป็น0แค่นั้นนะครับมันก็จะ ตรงกับรูปนี้นะ มาลองดูนะครับมาลองดูนะมาดูตัวอย่างที่2เลยนะครับ อันนี้ทำยังไงครับเจอวงเล็บครับปลดวงเล็บก่อนเลยโดยการ กระจายตัวที่อยู่หน้าวงเล็บเข้าไปครับ เอาลบ y คูณกับ 4y ก็จะได้ลบ 4y กำลัง2ลบ y คูณกับบวก7ก็ได้ลบ 7y เท่ากับ ลบ8ทีนี้ครับเราจะต้องย้ายข้างให้อีกฝั่งหนึ่งเป็น0นะอีกฝั่งหนึ่งเป็น0ก็จะได้เป็น ลบ 4y กำลัง2ลบ 7y จากลบ8ก็ย้ายมาเป็นบวก8เท่ากับ0โอเค นะครับในเมื่อเราย้ายแล้วนะครับก็เรียบร้อยแล้วอันนี้คือรูปทั่วไปนะครับ ทีนี้ครับครูถามครับ A B C จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับขอถามเพิ่มนะครับ A ของเราคืออะไร A เนี่ยก็จะคือตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรยกกำลังสองตัวแปรในที่นี้คือ y นะก็คือตัวอะไรล่ะที่มันอยู่ข้างหน้า y กำลังสอง ก็คือ ลบ4 a เท่ากับลบ4นั่นเอง นะแล้ว b ล่ะคืออะไร b คืออะไรครับ b คือตัวที่อยู่หน้า x เฉยๆนะ x กำลังหนึ่งเฉยๆในข้อนี้ในที่นี้คือตัว y เนาะอะไรที่อยู่หน้าตัว y ล่ะก็คือเลขลบ7 สุดท้ายครับ c คือตัวที่เลขเดี่ยวๆที่ไม่มีตัวแปรเนาะก็คือในที่นี้คือ8นะครับเพราะฉะนั้น c ก็คือ8นั่นเองนะครับจะได้ a เท่ากับลบ4 b เท่ากับลบ7 c เท่ากับ8นี่ดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะครับ นี่ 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 นี่สุดท้ายก็นี่ นี่โอเค การที่เราจะดู a b c ได้เราจะต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนนะครับ อยู่ในรูปของ ax กำลัง2บวก bx บวก c นั่นเองนะครับมาดูตัวอย่างที่3บ้างตัวอย่างนี้ <coughs> เรามาจัดรูปให้อยู่ในรูปทั่วไปเลยครับ จัดให้ดูในรูปทั่วไปคืออะไรนะ จัดให้อยู่ในรูป a x กำลัง2บวก bx บวก c นะครับ เท่ากับ0ด้วย ก็จะได้อะไรครับทีนี้มันมีตัวแปรอยู่2ที่นะเราก็ย้ายตัวแปรไปหาตัวแปรย้ายตัวเลขไปหาตัวเลขนะครับ ขออภัยย้ายตัวแปรไปหาตัวแปร เดี๋ยว ก็จะได้เป็นจากลบ 3m กำลัง2ก็จะบวกไป เป็น 2m กำลัง2 <coughs> ลบ10ครูย้ายข้างให้ฝั่งขวาเป็น0เลยนะครับก็จะกลายเป็น บวก 3m กำลัง2แล้วก็ลบ4เท่ากับทางขวาก็เหลือเลข0ทางขวาก็จะกลายเป็น0นะครับทีนี้ก็คิดเลขครับ 2m กำลัง2กับ 3m กำลัง2นี่มันบวกกันได้เนาะก็จะกลายเป็น 5m กำลัง2แล้วลบ10ลบอีก4ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับลบ10บวกกับลบ4ก็จะได้เป็น ลบ14เท่ากับอะไร เท่ากับ0นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วครับจัดฝั่งเป็นเท่ากับ0และจัดให้อยู่ในรูปของ ax กำลัง2บวก bx บวก c เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในเมื่อมันอยู่ในรูปทั่วไปแล้ว ถามว่า a คืออะไรครับ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a คือตัวที่อยู่หน้า x กำลัง2ใช่ไหมในที่นี้ตัวแปรคือ m นะอะไรคือตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า m กำลัง2ครับ ก็คือเลข5ก็คือเลข5 เอาเฉพาะตัวเลขเอาตัวเลขมานะครับแล้ว b ล่ะ จากข้อนี้นะมันไม่มี m อย่างเดียวถูกไหมมันไม่มี m ที่จริงมันมี m อยู่แต่ว่า นี่จริงมันเป็นอย่างในรูปนี้นะครับจริงๆมันมี m แหละแต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าตัว b ของเราอ่ะมันคือ0นะครับ0คูณกับ m 0คูณอะไรก็ได้0เพราะฉะนั้น b ของเราก็จะเท่ากับ0นั่นเองนะครับประมาณนี้ ที่จริงมันมีอยู่นะที่จริงอยู่มี m อยู่มันแอบอยู่เพราะว่า0มันคูณ m มาเลยเท่ากับ0มันก็เลยหายไปนะครับ c ล่ะ c เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับลบ14เอาเครื่องหมายไว้ด้วยนะครับ นี่แหละครับ ถ้าสมการไหนมันจัดที่ให้อยู่ในรูปนี้ได้ นะครับมันก็จะเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียว เทคนิคง่ายๆก็คือว่ามันต้องมีกำลังสองนั่นแหละแล้วมันก็ต้องมีตัวแปรเดียวนะครับ สั้นๆง่ายๆคือมันต้องมีกำลังสองแล้วมันก็ต้องมีตัวแปรเดียวอย่างนี้ถึงเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียว นะครับ มาดูแบบฝึกหัดที่1นะครับข้อแรก <coughs> ก็จะดูนะ ข้อนี้โจทย์ให้ทำอะไรมันบอกว่าให้ตรวจสอบว่าสมการเนี้ย เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่เป็นหรือไม่เป็นนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราถ้าเป็นให้เราจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปแล้วก็บอกค่า a ค่า b ค่า c มานะครับ a ค่า b ค่า c อย่างดูข้อนี้ก่อนข้อแรกเป็นไหมครับข้อแรก เป็นไหม บอกเทคนิคนะครับเทคนิคแรกถ้าจะเป็นไม่เป็นเนี่ยดูว่ามันยกกำลังสองมา ข้อ1มันต้องมีกำลังสอง ต้องมีกำลังสองอีกข้อหนึ่งคือต้องมีตัวแปรเดียวดูแล้วมันมีกำลังสองแล้วก็มีตัวแปรเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเนี่ยมันต้องจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปได้เพราะฉะนั้นรูปทั่วไปคืออะไรเนี่ยแสดงว่ามันจัดมาให้แล้วด้วยเนี่ย คือ z กำลังสองบวก15ลบ 4z เท่ากับ0ครับ โอเค นี่คือรูปทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้น a คืออะไรครับ a คือตัวที่อยู่หน้า z กำลังสองใช่ไหมครับตัวที่อยู่หน้าตัวกำลังสองก็คือลบก็คืออะไรลบ1ไงก็คือลบ1ถูกไหมครับ ทีนี้ b ล่ะอ๋อขออภัยจัดรูปผิด b ของเราคืออะไร b ของเราคือตัวที่อยู่หน้าตัวแปรถูกไหมครับ ซึ่ง ครูควรจะทำอย่างนี้ ควรจะสลับกันเนาะขออภัยนะครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้ ตาลายนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น b ของเราคืออะไรลบ4c ของเราก็คือ ตัวเลขโดดๆก็คือ15นั่นเองนะครับ <coughs> ข้อถัดมาครับข้อถัดมา ข้อ2ข้อนี้เป็นหรือไม่เป็นครับ ข้อนี้เป็นนะครับข้อนี้เป็น ข้อนี้เป็นถ้าเป็นก็ต้องจัดอยู่ในรูปทั่วไปได้ก็คือ 6t กำลัง2เอาใหม่ 6t กำลัง2ลบ5เท่ากับ0นะครับ a คืออะไรครับ a คือเลข6 b ก็คือ0เพราะมันไม่มี c ของเราก็คือลบ5นะครับ โอเค มาต่อกันที่แบบฝึกหัดที่1นะครับ แบบฝึกหัดที่1เขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าให้จำแนกนะครับว่า สมการกำลังไอสมการที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่เป็นหรือไม่เป็นนะครับถ้าเป็นเนี่ยก็ให้แยกเป็นรูปทั่วไปนะแล้วก็บอกด้วยว่า a คืออะไร b คืออะไรและก็ c คืออะไรนะครับเดี๋ยวจะให้เทคนิคนะครับง่ายๆเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับ มันบอกอยู่แล้วในคำพูดนะสมการกำลังสองหมายความว่าไงหมายความว่ามันต้องยกกำลังสองอันแรกเลยมันต้องยกกำลังสองก่อน นะครับถ้าเจอสมการที่มันยกกำลังสองนะครับเราก็คิดไว้แล้วเอ้ยมันอาจจะเป็นนะครับมันต้องเป็นทั้งสองเงื่อนไขนะครับอีกเงื่อนไขก็คือ ตัวแปรเดียวนะมันต้องมีตัวแปรเดียวจะ x ก็เป็น x ให้หมดจะเป็น y ก็ y ให้หมดนะครับ นะอันนี้2เงื่อนไขฮะเงื่อนไขแรกคือต้องเป็นยกกำลังสองอันต่อมาเงื่อนไขที่2คือต้องมีตัวแปรเดียวอันนี้คือเทคนิคการดูง่ายๆนะครับ นะหรือใครจะ ดูโดยการจัดรูปก็ได้นะครับว่ามันจัดรูปได้หรือเปล่านะ ตัวแรกนะครับดูครับสมการนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับสังเกตว่ามันมียกกำลังสองไหมมีแล้วมันมีตัวแปรเดียวไหม มีตัวแปรเดียวคือตัวแปร z นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นนะครับผ่าน2เงื่อนไขนะครับ ถ้ามันเป็นเนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยว่า มันจัดรูป ยังไงจัดรูปได้ยังไง ก็จัดรูปเลยครับ z กำลังสองลบ 4z บวก15นะเราจะเอากำลังเอาตัวแปรขึ้นมาก่อนนะตัวแปรที่มีเลขยกกำลังเยอะสุดคือ z กำลังสองต่อมาก็ z อย่างเดียวต่อมาก็ไม่มี z นะครับเราจะเรียงตามนี้นะครับแล้ว a b c คืออะไรนะ a คือตัวที่มันอยู่ข้างหน้าเลขกำลังสองใช่ไหมข้างหน้าตัวสัมประสิทธิ์ตัวแปรกำลังสองก็คือลบคืออะไรลบ1ถ้าลบเฉยๆมันก็คือลบ1แล้ว b คืออะไรตัวที่อยู่หน้า z ไงก็คือลบ4ลบ4เอาเครื่องหมายมาด้วยนะครับสุดท้าย c ก็คืออะไร15นะครับ15โอเคนะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่เป็นนะต้องมีเงื่อนไขอยู่2เงื่อนไขคือ1 1เดี๋ยวจะแทรกเงื่อนไขมาให้ดูนะครับ1ตามนี้เลยครับ2เงื่อนไขก็คืออันเงื่อนไขแรกต้องมีตัวแปรยกกำลังสองนี่ไงคือ z ยกกำลังสองโอเคผ่านและเงื่อนไขที่2นะครับมีแค่ตัวแปรเดียวโอเคนี่ไงมีแค่ z z โอเค นะตามนี้ถ้าจะดูง่ายๆดูตามนี้ได้เลยโอเคต่อมาครับข้อ2เป็นไหมครับ ดูดิมีตัวแปรยกกำลังสองไหมมีแล้วมีตัวเดียวตัวแปรเดียวไหมก็มีแค่ตัว t ตัวเดียวที่เป็นตัวแปรเพราะฉะนั้นเป็นนะครับถ้าเป็นแล้วก็ต้องจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปได้โอเคเมื่อกี้ลืมเขียนเท่ากับ0ก็จัดเลยครับก็นี่ไง 6t 6t กำลังสอง ลบ5เท่ากับ0เท่ากับ0เรียบร้อยนี่คือรูปทั่วไปของมันนะครับแล้ว a b c คืออะไรตัว a จำได้ไหมตัว a คือตัวที่มันอยู่ข้างหน้า t กำลังสองก็คือเลข6นั่นเองเลข6เขียนเหมือนตัว b เลย เลข6นะครับ แล้ว b ล่ะคืออะไร b คือตัวที่อยู่หน้า ตัวแปรยกกำลังหนึ่งก็คือในที่นี้คือ t กำลังหนึ่งมีไหมไม่มีถ้าไม่มีก็ใส่เลข0 c คืออะไร c คือตัวเลขที่มันอยู่โดดๆเลยครับก็คือลบ5นั่นเองนะครับเรื่องในวันนี้ง่ายมากนะครับเอาให้ได้นะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับ เป็นไหมครับเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมข้อนี้ เป็นไหมเป็นไหม <coughs> ไม่เป็นใช่ไหมข้อแรกเงื่อนไขแรกก็ไม่ผ่านแล้วเพราะว่ามีตัวแปรยกกำลังสองไหมเนี่ย ไม่มีนะลูกไม่มียกกำลังสองเพราะฉะนั้นไม่เป็นถ้ามันไม่เป็นก็ไม่ต้องเขียนรูปทั่วไปแล้วเพราะมัน เขียนไม่ได้นะครับ ต่อมาครับ ข้อ4เป็นไหมครับเนี่ย โอ้ดูดิเศษส่วนเยอะแยะเลยเป็นไหม เป็นไหมดูเงื่อนไขถ้าอยากรู้มีสมการมีตัวแปรยกกำลังสองไหมมีเนี่ยตัวแปรยกกำลังสองแล้วมีตัวแปรเดียวไหมมีไงมีแค่ u ตัวเดียวนะครับมีแค่ตัวแปร u อย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ เป็นในเมื่อมันเป็นแล้วนะเราก็จะจัดรูปให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนนะครับโดยการเอาตัวที่มันยกกำลังสองเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า ก็คือลบเครื่องหมายไปด้วยนะครับลบ3ส่วน4 U กำลังสอง ลบกับ1ส่วน2เศษ1ส่วน2 u แล้วก็บวก7เท่ากับ0นะครับ แล้ว a คืออะไรล่ะ a คือตัวที่มันอยู่หน้า u กำลังสองใช่ไหมก็คือเลขลบ3ส่วน4 b คืออะไรครับ ลบ1ส่วน2 c คืออะไร7นะครับ โอเค มาต่อที่ข้อ5นะครับข้อ5ข้อ5เป็นไหมครับ ดูสิ มันไม่มีตัวแปรยกกำลังสองถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นไหม ไม่เป็นแต่ถ้าตอบอย่างนี้ผิดนะครับเพราะว่าอะไรครับดูดีๆครับมันที่จริงมันมียกกำลังสองแต่มันแอบอยู่ ยังไงครับนี่ไง ถ้ากระจาย s เข้าไปในวงเล็บถูกไหมมันก็จะกลายเป็นอะไรกูเขียนไปอยู่ในรูปทั่วไปเลยนะมันจะกลายเป็นอะไรครับ s ยกกำลังสองลบ 9s 9s เท่ากับ0โอเค นี่ไงถ้าเรากระจายเข้าไปปุ๊บมันก็นี่ไงมันก็มียกกำลังสองแล้วมันมีแค่ตัวแปรเดียวไหม มีแค่ตัวแปรเดียวก็คือ s นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เป็นนะเป็นรูปทั่วไปก็ตามนี้เลยนะครับรูปทั่วไปก็ตามนี้เลยแล้ว a b c คืออะไรล่ะ a ก็คือ1 b คือลบ9 c ล่ะมีไหมไม่มีคือ0ไม่มีตัวเลขที่อยู่โดดๆนะครับคือ0ข้อ6ข้อ6ครับ ข้อ6เป็นไหมครับ ชัดเจนเลยครับว่า มีตัวแปรกำลังสองไหมมีตัวแปรเดียวไหม ดูดีนะครับอย่าตาลายมันคล้ายๆกันตัวนี้เป็นตัว m แต่อีกตัวหนึ่งเป็นตัว n เพราะฉะนั้นมีแค่ตัวเดียวไหมเนี่ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผ่านก็คือไม่เป็นนั่นเองนะครับ โอเค ข้อ7ล่ะเป็นไหม ข้อ7เป็นไหมดูดีๆ มีตัวแปรกำลังสองไหมเนี่ย มีไหม แต่มันบวกกันได้ถูกไหม x บวก 2x ก็ได้ 3x อ้าวแล้วมันมีกำลังสองไหมมันก็ไม่มีอยู่ดีใช่ไหมx บวก 2x ได้ 3x นะครับไม่ใช่ 2x กำลังสองนะได้ 3x นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีกำลังสองอยู่ดีก็ไม่เป็น ต่อมาข้อ8ครับข้อ8ข้อ8มันมีตัวกำลังสองไหม มี แล้วมีตัวแปรเดียวไหมก็มีตัว y ตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็เป็นจัดรูปคืออะไรล่ะจัดรูปทั่วไปคืออะไรล่ะก็ 12y กำลัง2โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะแค่นี้เองเพราะฉะนั้น a ของเราคืออะไร12 b ของเราคือ0 c ของเราคือ0นี่ไงนะครับต่อมาข้อ9สังเกตนะครับข้อนี้เป็นไหมครับคำถามครับ <coughs> มันมีตัวแปรกำลังสองไหมเนี่ยมีแต่ถ้าดูดีๆมันไม่ได้มีจริงมันมีแบบหลอกๆเรามันมีหลอกเราเพราะว่าอะไรลูกดูนะครับ 3w กำลังสองแล้วมันลบกับ 3w กำลังสองนะก็จะได้เท่าไหร่3w กำลังสองลบ 3w กำลังสองก็เหลือเท่ากับ0นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเอามาลบกันกำลังสองมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีนะเพราะมันตัดกันไงมันลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดกันแล้วก็จะหายไปกำลังสองก็จะหายไปเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เป็นนะครับมาดูต่อข้อ10ครับข้อนี้เป็นไหมมีตัวแปรกำลังสองผ่านและตัวแปรกำลังสองแล้ว <coughs> มีตัวแปรเดียวไหมก็มีตัวแปรเดียวเหมือนกันคือตัว v นั่นเองเพราะฉะนั้นก็เป็นในเมื่อมันเป็นแล้วก็จัดรูปทั่วไปเลยครับเอาตัวที่มีกำลังสูงสุดเอาไว้ข้างหน้าก็คือลบ 12 v กำลังสองบวก 11 v บวก 13 นะครับโอเคทีนี้ครับเราก็จะมาหาค่า a b c a ของเราคืออะไรครับลบ12 b ของเราคือ11 c ของเราคือ13นั่นเองนะครับมาดูข้อ11ต่อนะครับข้อ11ครับข้อนี้เป็นไหมมีกำลังสองไหมมีกำลังสองนี่ไงกำลังสองอยู่นี่มีตัวแปรเดียวไหมก็มีตัวแปรเดียวเพราะฉะนั้นก็เป็นนะครับเป็นทีนี้ถ้าเป็นก็จัดรูปครับจัดรูปให้ฮะจัดรูปครับโดยการจับเท่ากับ0นะครับให้อีกฝั่งเป็น0ก็คือ 2m กำลัง2ลบ m ลบ7เท่ากับ0อ่ะลืมเท่ากับ0อีกแล้วโอเคเพราะฉะนั้น a b c คืออะไร a ของเราคือ2 b ของเราคือลบ1 c ของเราก็คือลบ7นั่นเองข้อ12ครับ12เป็นไหม 12 มันไม่มีกำลังสองใช่ไหมแต่ถ้าเรากระจายเข้าไป นะกระจายเข้าไปมันก็จะได้เท่าไหร่ถ้ากระจายเข้าไปครูขอเขียนไปเลยนะ กระจายก็จะไปก็จะเป็น 3z ไม่ใช่ขออภัย12คูณ3ได้ 3.6z ลบ 3z กำลังสองเท่ากับ24นะครับทีนี้เราก็ย้ายให้ มันเท่ากับ0นะครับย้ายให้มันเท่ากับ0ก็จะได้เป็น แล้วก็จับตัวแปรที่มีกำลังสูงสุดไว้ข้างหน้าด้วยก็คือลบ 3z กำลังสอง บวก 3.6 ลบ 3.6z ลบ 24 เท่ากับ0นะครับโอเค ก็จะได้รูปทั่วไปเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ครับ a ของเราคืออะไร a ของเราก็คือลบ3นะ b ของเราก็คือ 3.6 c ของเราคือลบ24นั่นเอง ลบ24นั่นเองโอเคครับ ลืมขีดว่าเป็นนะลืมขีดว่าเป็นทีนี้เหลือ2ข้อครับเหลือ2ข้อ ข้อ13ครับข้อนี้เป็นไหมเนี่ย ข้อนี้ดูนี่มีตัวกำลังสองไหมมีนะครับมีถึงมันจะมี2ที่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจับมาลบบวกลบกันมันก็จะเหลือแค่ที่เดียวนะครับและมีตัวแปรเดียวไหมก็มีตัวแปรเดียวคือตัวแปร y นะครับเพราะฉะนั้น เป็นนะจัดรูปสิ ครูย้าย ลบ 3y กำลังสองย้ายไปทางซ้ายก็เป็นบวกนะลูก ก็จะกลายเป็นบวก 3y บวก 3y กำลังสองบวกกับอีก y กำลังสองก็จะได้เป็น 4y นะครูเขียนไปเลย 4y กำลังสอง บวก 6y ลบ2ครูย้าย2ไปลบนะเท่ากับ0ทีนี้ a คืออะไรครับ a ก็คือ4 b ก็คือ6 c ก็คือลบ2นั่นเอง ข้อนี้ข้อ14ครับข้อสุดท้ายของเราข้อนี้เป็นไหม มีกำลังสองไหมครับมีตัวแปรเดียวไหมครับก็ตัวแปรเดียวฉะนั้นก็เป็น จัดรูปทั่วไปก็เสร็จเลย 8k กำลังสองเท่ากับ0เพราะฉะนั้น a คือ8 b คือ0 c ก็คือ0นั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีสงสัยก็สงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโอเควันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ